โอ้ย มาเด้อทุกคน กินหอยกันเฮามื้อนี้ กินกลางทะเลแหละเพื่อนๆยังแซ่บ กินอิ่มๆแล้วค่อยเมื่อบ้านเฮาเนาะเออ ไปฮอดบ้านแล้วมันบ่แซ่บต้องกินนะกินอยู่นี่แหละค่ะมันยังแซ่บเพื่อนๆค่ะ มาเพื่อนๆนี่ โอ้ยอ้วนคักปื๊ดจุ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 ด ป๊าดพี่น้องเอ้ย มึงนั่นล่ะน้องมึงนั่นล่ะ อืม แซ่บคัก พี่บัวบ่กินดอกกระเทียมนะ กินแค่พริกอ่าซีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็พอแล้ว เพื่อนคะมา อืม อืม ยั่วๆเพื่อนคะฮะ อืม อืม ผักกระถินเฮาล่ะ ได้เต็มกระแป้งนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ย เต็มกระแป้งนี่กระเป๋านึงบ่ไปหลายค่ะทุกคน บ่ไปหลายมันหนักกับพี่บัวกับมื้ออื่นก็สิได้เฮ็ดเวียกแล้ว มื้ออื่นก็สิได้เฮ็ดงานแล้ว อันนี้พี่บัว อันมีมีดแกะนะคะทุกคน พี่บัวมีเอ่ออุปกรณ์แกะหอยนะคะอย่าเอาค้อนไปทุบเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะจุดใหม่ๆพี่บัวก็เอาค้อนทุบค่ะ เปลือกหอยมันก็แตกใส่เนื้อหอยก็มันก็กินบ่แซ่บค่ะทุกคน มันก็หับเนาะ แบบนี้ดีค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเสียดายมันบ่มีวางขายในตลาดนะทุกคน ต้องสั่งอินเทอร์เน็ตค่ะเพื่อนๆค่ะเบิ่งแน่เนื้อหอยค่ะทุกคน ป๊าดพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยค่ะ เนื้อหอยทุกคนเบิ่งแน่ อืม แกะว้ายอ้วนคักพี่น้องค่ะ อ้วน หอยอ้วนอ้วนพี่น้องเอ้ย อืม นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดมาที่นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะพี่บัวเตรียมมาพร้อมเรียบร้อยนะคะ ยั่วๆค่ะทุกคน ช้อนตักดีกว่าเนาะ อืม อืม ผักกระถินมาเนี่ยกระถินกับเจ้าของหอยกะฟรีพี่น้องเอ้ย อืม ฟินเวอร์แซ่บ อืม กินอิ่มๆกันยังค่อยเมื่อบ้านเฮา ไปบ้านพี่บัวก็สิไปต้มค่ะเนี่ย ส่วนที่เหลือพี่บัวสิไปต้ม ต้มแล้วแช่ตู้แข็งไว้ เฮ็ดให้คุณที่รักกินนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณที่รักเพิ่นบ่กินดิบเนาะค่ะ พี่บัวบ่กินสุกค่ะ พี่บัวมักกินดิบอืมเพื่อนๆค่ะ โพดโพเนื้อหอยค่ะคนมึงนั่นล่ะ หอยตันปุลูปิลีอยู่พี่น้อง พี่บัวนึกว่าแต่หอยเสียบ่อ้วน หอยอ้วนคักค่ะ อืม นี่แล้วนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปจังซี่ล่ะค่ะนี่ เพื่อนตักสดบ่เนี่ย อืม อืม ผักชีลาวก็มีค่ะ ของเฮาเองนั่นค่ะทุกคน อืม เอาอีกก่อน กินจนอิ่มแล้วพี่บัว พี่บัวมาเลยกินจนอิ่มจังค่อยจังค่อยเมื่อบ้าน มื้อนี้อากาศดีค่ะค่ะ ยี่สิบเจ็ดองศาบ่แดดพร้อม กำลังดี เนาะชัด กำลัง angenehm เนาะชัด
Ja.
Angenehm หมายถึงว่ากำลังสบายค่ะทุกคน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนเด้อยากให้พี่น้องป้องปายมากินนำเด้ค่ะทางเมืองไทยเฮานะ ถุงน้อยๆออเปาะเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยนะทุกคน อยู่นี่นะเอารถสิบล้อมาใส่เอาเด้อค่ะ เอารถเอารถสิบล้อมาใส่กับบ่เบิดเด้อค่ะทุกคน หลายคัก เพิ่นบ่หวงพร้อมค่ะ
Ist nicht now.
นิกหนาวว่าซั่นอีกนิกหนาวว่าซั่นบ่หนาวว่าซั่นคุณที่รักว่า มาทุกคนยั่วๆอืม อืม ผักชีลาวกับเขาทาอยู่ค่ะทุกคน ผักกระเฉด อืมผักกระเฉดทั้งหวาน หอยตัวกำลังพี่บัวเลือกกินแต่ตัวกำลังดีนะคะทุกคนตัวใหญ่พี่บัวบ่กิน วิธีแกะหอยเด้อค่ะเด้อนี่ แซะเข้าไปตรงนี้ค่ะมันจะเป็นร่องนะคะปลายแหลมๆนี่ค่ะแซะลงไปมีดอันนี้บ่คมนะคะเพื่อนๆค่ะ มีดบ่คมค่ะ แซะลงไปนี่แล้วก็จิ้มออกนะคะทุกคน แต่ระวังนะคะต้องใส่ถุงมือค่ะเพื่อนๆค่ะ แกะค่ะแกะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะวิธีแกะหอยนะคะอย่าเอาค้อนไปทุบนะคะทุกคน เอาค้อนไปทุบมันกินบ่แซ่บค่ะมันเป็นหัด หัดไอ้เปลือกนะคะพี่บัวเคยตอนใหม่ๆพี่บัวเอาค้อนไปทุบค่ะทุกคน เมื่อนี่ล่ะค่ะเพื่อนค่ะ อืมสะอ่อนน้ำพี่บัวบ่พี่น้องเบิ่งอ้วนคักอ้วนแน่ อืม อ้วนคักเพื่อนๆค่ะ เบิ่งนี่ล่ะ อืม กินตัว กินแล้ว มากินแล้ว เนาะเฒ่า คุณที่รักพามามาเพื่อนเพื่อน อืม อืม พี่น้องเอ้ย เบิดตอนนั้น อือหือ ผักกระเฉดกับผักกระเฉดกับหอยนางรมเข้ากันครับ เข้ากันเข้ากัน เพื่อน แกะง่ายค่ะทุกคน เบิ่งกะ กะความชำนาญนะคะเพื่อนๆสิว่าง่ายกะบ่ง่ายนะคะ พี่บัวแกะมานี่สี่ห้าหกเจ็ดปีเป็นสิบปีแล้วมั้ง <laughs> นี่ค่ะ พี่บัวแกะมานี่สิบกว่าปีแล้วค่ะความชำนาญนะคะทุกคน อันใดก็บ่เกินความสามารถของเขาอันใดก็บ่เกินความพยายามหรอกฮะพยายามอันใดมันก็ได้นั่นโอเคค่ะเพื่อนๆตัวสุดท้าย ยั่วๆค่ะเพื่อนๆค่ะมา อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม เอาล่ะค่ะเอาล่ะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ <laughs> คลิปนี้ซ้ำนี่เด้อค่ะขอบคุณที่เขารับชมพี่บัวนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย